ที่เอามาให้กินวันนี้เชื่อว่าผ่านปากมาหมดแล้ว เออ
คือเขาน่าจะเอามาทอดกับเฟรนช์ฟรายนะ กลิ่นเฟรนช์ฟรายฉุน
Texture ของหนังอะมันแบบคุ้นเคยมาก
อันเนี้ยรสชาติมันคุ้นเคย พอกัดไปเนี่ยมันจะ
คำแรกมันก็บอกคุณเคย สวัสดีครับคุณผู้ชม คุณผู้ชมอยู่กับรายการแทนแทนทาง iTAN TV เหมือนเดิม และนี่ก็เป็น อี พี พิเศษประจำเดือนนะครับ คือปิดตาหาสุดยอด ซึ่งจะเป็นสุดยอดอะไรนั้น เดี๋ยวนี้ต้องติดตามชม แล้วเรามีผู้แข่งขันเหมือนเดิมครับ แขกรับเชิญสุดพิเศษ สี่ คนแบ่งเป็น สอง ทีมแข่งกันเลย เราจะมีทีมอะไรกับทีมอะไรนั้น เดี๋ยวเข้าไปดูกันในรายการ คุณผู้ชมครับ แล้วเราก็เข้ามาสู่ช่วงปิดตาค้นหาสุดยอด ส่วนนี้เป็นสุดยอดอะไรนั้น ก่อนอื่นเรามาพบกับแขกรับเชิญของเรากันเลยดีกว่า เชิญพบกับแขกรับเชิญคนแรก
ถึงไม่ใช่นักชิมอาหาร แต่ประสบการณ์ที่เกาะเขาไปแดกตามบ้านเพื่อนเนี่ย ก็ไม่ได้น้อยหน้าไปกับใครนะ
ปิ๊ง เราจะไม่พูดว่าปิ๊งไหน เพราะวันนี้เราจะเปิดตัวปิ๊งในฐานะปิ๊งใหม่ ปิ๊งวันนี้ปิ๊งมีบทบาทใหม่เรียกได้ว่าเป็นผู้อยู่เบื้องหลังโซเชียลมีเดียหรือโลกออนไลน์มากมาย
ครับ
ปิ๊งดูแลอยู่กี่ช่องแล้ววันนี้
ก็
สิบช่อง
ไม่ถึงแต่ช่องที่แบบเด็ดๆเลยนะช่องนี้นะที่
ช่องคลอด
<laughs> นั่นไม่ใช่หมอสูแล้วนะ
เอาช่องเด็ดๆที่ปิ๊งดูอยู่ตอนนี้มีอะไรบ้าง
iTAN TV
iTAN TV ช่องนี้ไง มีช่องเด็ดๆอะไรบ้าง
มี
ขายของเลย
อ่ามีบอยพีชเมเกอร์
บอยพีชมันก็คือบอยเจี๊ยบช่องบอยเจี๊ยบ
บอยเจี๊ยบ บอยเจี๊ยบ Channel อ่ามีอุ๋ยบุดดัมเลสครับ
อุ๋ยพุทธเมฆก็ดูอยู่
คุยกับอุ๋ย แล้วก็มีคุณอีทบองลาง คุณอีทบองลาง
พีทโปงลางเขาไปกินในนี่นี่
ใช่ครับอีทบองลาง ซอยจุ
ซอยจุอ่ะติดตามดูช่องที่ปิ๊งดูแลได้
ใช่ ครับ
แขกรับเชิญคนต่อไปเดี๋ยวเรามาฝั่งนี้บ้างเพราะวันนี้เราจะแบ่งเป็นสองทีม
อุ้ย เอาเหรอ
สองทีมมาผู้ชายไปแล้วผู้หญิงบ้างเดี๋ยวเราขอเชิญแขกรับเชิญท่านต่อไปขอเชิญพบกับ
แข่งอะไรไม่รู้รู้แต่วันนี้ชนะแน่นอน
น้องเพชรเจ้าของเพจไปโดนนะไปโดนนี่มีอะไรบ้างมีเพจ Facebook
Instagram
Instagram ไปโดน
อามีอินสตาแกรม
YouTube
YouTube
TikTok
TikTok
Twitter
Twitter
อื
Facebook มีไหม
ม
เออมีมีมี
<laughs> อ่ะแขกรับเชิญคนต่อไปฝั่งนี้
อ่ะ
เมื่อมีปิ๊งก็ต้องมี
<laughs> เรื่องชิมกูไม่แพ้ใครหรอก <laughs> มาชิมอะไรวะเนี่ย ให้กูมาทำอะไรเนี่ยอยู่ดีก็มาถ่ายกัน
นี่คือโอโจ้
สวัสดีครับ
โอโจ้เนี่ยเรียกได้ว่ายูทูบเบอร์อันดับต้นๆของเมืองไทยอีกหนึ่งคนอยู่ไหนตอนนี้อยู่ไหน
ตอนนี้อยู่ห้อง
ตอนนี้อยู่ห้อง
อยู่ห้อง
บทบาทใหม่คือเป็นคนว่างงาน
คนว่างงาน
ว่าที่คุณพ่อ
ว่าที่คุณพ่อ
เออว่าที่คุณพ่อว่าที่คุณพ่อ
แต่ที่เราเชิญโอมาเพราะเมื่อก่อนโอเขามีรายการแบบครัวคุณโอนู่นนั่นนี่แล้วเขามีรายการ
ใช่ชอบทำอาหาร
โอ adventure ไปตกปงตกปลา
เออ
เราเลยคิดว่าเขาน่าจะรู้เรื่องไก่เป็นอย่างดี
แน่นอน อ่าเพราะว่าเอาไก่ไปตกปลา
ตกปลาดูเรื่องไก่
อ้าวแขกรับเชิญคนสุดท้าย
โอ้โหคนนี้สายกินอีกป่ะสายกินอีกป่ะ
คนนี้นี่โอ้โหโอ้โหเลยโอ้โหเลย
โอ้โหเลยเหรอ
คนนี้นี่เป็นกรรมการเชฟกระทะเหล็กกรรมการมาสเตอร์เชฟกรรมการเชลชวนชิมแล้วก็
ฮะ ดูทรงคุณวุฒิกว่าไอ้สองตัวนี้มากเลยนะพี่แดน
อ่ะสองคนนี้เอาเอาเอาฮาแหละ
เอาเหรอ
เอาฮาเอาฮาตอนนี้เอาแบบสาระเพราะฉะนั้นแขกรับเชิญไปขอเชิญพบกับ
เฮ้ย
พร้อมตั้งแต่ออกจากบ้านแล้ว มาแล้วครับ
กรรมการคุณวุฒิ
โอ้แล้วดู
นี่คือ
มาอย่างเต็มยศ
นี่คือพีทพีรพัฒน์ เฮ้ย
แต่งเต็มยศเลย
โอ้โห
เหมือนกินคนละร้านอะ
ลงรถมาลงรถมาปุ๊บอะไรเนี่ยแต่ละคน
ไม่คือแกงมันพี่แทนต้องแต่งตัวไงอ่ะอ่ะในเมื่อมีการถามคำถามนี้เกิดขึ้นมึงแต่งเหมือนไปเป็นกรรมการกระทะเหล็กเลยพีท
ผมบอก
แล้วคือจริงๆก็ไม่ได้คิดว่าเพชรจะมาแบบอยู่บ้าน
เออ
ไม่ก็คือก็เลยเราก็เลยแบบเฮ้ยพี่แทนแต่งตัวยังไงดีวะพี่คิดว่าแต่งสบายสบายเราก็เลยคิดในใจพี่
อ๋อ
นี่ก็มาแบบสบาย
พีทมันโดนแล้วแหละ มาสบายเลย
ดีนะไม่ใส่ชุดนอน มา
safe safe เลยนะหามัดย้อม
ซึ่งอันนี้ก็คืออ่ะแขกรับเชิญสุดท้ายพีทพีทเป็นเจ้าของเพจกินกับพีท
ครับผม
ใช่ไหมแล้วก็ของเล่น
ของเล่นอ๋อก็มีเปิด Play with Pete ไว้ขำๆขำๆ
Play with Pete
ขำๆขำๆ
อ๋อแล้วมีอะไรอีกตอนนี้พี่ทำอะไรบ้างมี YouTube มี Facebook
อ่า YouTube ก็เป็น YouTube กินกับพีทเหมือนกันแต่ว่า YouTube ไม่ค่อยได้อัพเท่าไหร่เดี๋ยวจะกลับมากลับมาทำครับผม
กำลังจะกลับไปทำ แล้วก็มีเพจอันไหนก็
อ๋อ
active สุดอยู่ที่ไหน
Active สุดเป็นแฟนเพจครับผม
แฟนเพจซึ่งนี่ไปติดตามได้กี่เพจเดี๋ยวจะขึ้นให้ทุกคนเลยเพราะว่ารายการเราแบบมีคนชอบถามว่าทำรายการมี benefit อะไรหรือเปล่าไม่ไม่ hidden เลยกูบอกตรงนี้เป็นแบบให้ไม่มีดราม่าเลยไม่
เออ
hidden เปิดเผยมี benefit ทุกตอน
เชียร์สุดแรง
ไม่เชียร์ร้านเพื่อนช่องเพื่อน
เออ
ร้านกาแฟเพื่อน ก็เชียร์นู่นนั่นนี่ นะ
เออ
ไม่มีไม่มีใครไม่มีใครโง่ทำรายการเอาแต่ loss
ครับครับคุณแทนครับ
<laughs> และวัตถุดิบปริศนาในวันนี้ก็คือ วัตถุดิบปริศนาในวันนี้ก็คือ ไก่ทอ
ฮะ
ด
ไก่ทอดเหรอ
ไก่ทอดโว้
ทำไมต้องให้กูกินของทอดว่าร้อนไหนอยู่เนี่ย
อ้าววันนี้เราแบ่งเป็นสองฝั่งฝั่งไหนชอบอะไรมากกว่ากันซึ่ง
ฝั่งนี้เขาเอาทนายมาด้วยเหรอฮะ
เออเพราะฉะนั้น อี พี นี้เราจะมาปิดตาค้นหาสุดยอดไก่ทอด
หุ้ยแล้วนี่เขาตัวเต็งเลยนะเขากินเขาบอกเขากินไก่มาทั่วทอดมาทั่วราชอาณาจักรแล้ว
แต่บางทีเรื่องแบบนี้มันก็ขึ้นกับดวงพี่
มึง
ขึ้นกับตัวเอง
เอาถึงขึ้นกับเดาแล้วเหรอ
ขึ้นกับเรา
เดี๋ยวนะ
อ่า
มันออกตัวแรงมากเลยว่าถึงกูจะรู้แต่พอปิดตาปุ๊บกูอาจจะไม่รู้ก็ได้
<laughs> กูก็ไม่รู้แล้ว
วันนี้ถาม ทีมนี้ทีมนี้มีความมั่นใจขนาดไหน
ไก่ทอดหาดใหญ่แน่นอนครับ
ไก่ทอดใหญ่ไม่มี นี่นอกจากเป็นหนึ่งคนที่กินไก่ทอดมาร้อยกว่ายี่ห้อพีทเรามีความเชี่ยวชาญด้านไก่ขนาดไหน
เฮ้ยไก่นี่ที่เอามาให้กินวันนี้เชื่อว่าผ่านปากมาหมดแล้วเออแต่จะได้หรือเปล่าจะตรงไหมเนี่ยเดี๋ยวมาดูกัน
งั้นเดี๋ยวเรามาดูกันเหมือนเดิมครับกติกาเดี๋ยวเราขออนุญาตเริ่มที่การปิดตาผู้แข่งขันทั้งสี่ท่าน วันนี้คุณผู้ชมผลการแข่งขันจะเป็นยังไงขึ้นอยู่กับผู้แข่งขันทั้งสี่คนเขาจะตัดสินว่าสิ่งที่เขากินเข้าไปนั้นเขาชอบไก่ทอดเบอร์ไหนที่สุดโดยที่เขาจะไม่รู้ก่อนว่าเบอร์ที่เขาชอบที่สุดนั้นคือไก่ทอดอะไรเราจะเฉลยทีหลังเพราะฉะนั้นเราขอ
อืม
รวบรัดเริ่มที่ไก่ทอดหมายเลขหนึ่ง อีกคำไหมครับพีท
ไม่เอาแล้วฮะ
นี่ พีทโชว์เหนืออีกคนหนึ่งไม่เอาแล้วรู้สึกยังไงบ้างครับอีกคำไหมครับ อีกคำไหมครับ
เราใช้
เอาคำเดียวพอแล้วพี่
คำเดียวพอเหมือนกันนะครับ
จะไล่
อีกคำไหม
ทีละคนได้นะ
ครับ
โอ้โจ้บอกคำเดียวพอแล้วครับ
ชิ้นเดิมใช่ไหม
ไม่ใช่ อ่ะเชิญผู้แข่งขันเปิดตาได้ และที่อยู่ตรงหน้าผู้แข่งขันทุกท่านก็คือใบลงคะแนนนะครับ
อ้าวอ๋อ
ผู้แข่งขันจะให้ทายก่อนว่าไก่ทอดหมายเลขหนึ่งที่กินไปนั้นท่านคิดว่ามันคือไก่ทอดยี่ห้ออะไรใส่หมายเลขหนึ่งลงไปได้เลยครับ
คิดว่าผมน่าจะเลือกถูก
คุณมีความมั่นใจขนาดนั้นเลย
การที่ลิ้นได้สัมผัสกับตัวเนื้อของไก่เนี่ยนอกจากความกรอบของหนังมันแล้วเนี่ย บอกเลยว่า มั่วแม่งตั้งแต่อันแรก
อ่ะ
พูดเยอะ
เซียนร้อยไก่ รู้สึกไงกับไก่ทอดชิ้นแรก
พูดมาเลยอะไรพูดเลย
ไม่พูดเดี๋ยวมึงรอด
มันเป็นรสชาติที่คุ้นเคย texture ของหนังอะมันแบบคุ้นเคยมาก
อ่ะ
อ๋อ
เออกลิ่นแบบ
มาพบกับไก่ทอดเบอร์สองปิดตาครับ
ขออีกขออีก
ได้ครับ ให้แค่สองคำนะครับตามกติกา
โอเค โอเค
อือหือ
อีกคำไหมครับ อีกคำไหมครับ
ขออีกทีพี่
อืม คำได้
ห้าปากครับ อีกคำไหมครับ
พอแล้วอ่า
พอแล้วครับ อ่ะผู้แข่งขันสามารถเปิดตาเขียนผลการแข่งขันไว้ก่อนได้
โอ้โหอันเนี้ยชัวร์
ชัวร์โอ้โหพี่บอกชัวร์เลย โอ้เป็นความมั่นใจไหม
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยโอ้โห
โอ้โหเป็นไงล่ะ
นี่นี่แบบคนเดียวช่วยคนบอกร้อยเปอร์เซ็นต์นี่นะครับ
ต้องมากกว่าร้อยอยู่แล้วครับเออ
มากกว่าร้อยอยู่แล้วความรู้สึกของการกินเมื่อกี้เป็นไงครับ
อร่อยมาก
อร่อยมากเลย อร่อยกว่าอันเบอร์หนึ่งไหม
อร่อยกว่าแล้วก็เนื้อฉ่ำ
อร่อยกว่าแล้วเนื้อฉ่ำกว่า
ใช่
เออเออจริงจริงจริง
เพชรล่ะรู้สึกไง
ไม่ชอบเบอร์หนึ่งอะ
เพชรชอบเบอร์หนึ่งเอาแล้วเอาแล้ว
เออ
เบอร์หนึ่งอะ
อ้าว ปิ๊ง
อันเนี้ยรสชาติมันคุ้นเคยพอกัดไปเนี่ยมันจะ
คำแรกมันก็บอกคุณเคยดี
เออกูมั่ว ไม่แต่อันนี้มันมันมีความฉ่ำเนื้อมันมีความฉ่ำ
โอ้อะโอ้ว่าไง
เค็มกว่าครับ
อันนี้เค็มกว่าที่หนึ่ง
ใช่รสชาติชัดกว่า
เอาละนี่คือสิ่งที่ตื่นเต้นคือทุกคนรู้สึกถึงความแตกต่างของอันที่หนึ่งอันที่สองเพราะนั้นปิดตาอันที่สามมาเลยครับ
อืม
อ่ะพีดาบาครับ
ใหญ่
คำไหมครับ
ไม่แล้วค่ะ
นี่
เอาแล้ว
ไปโดนคือแบบคำเดียวรู้เลยบอกว่าไม่แล้วค่ะ
อืม
คำไหมครับ
อืม คำเดียวเลยพี่
คำเดียวเลยพี่
อือหือ
โอเคครับ
พอจะโอเคนะครับ อีกคำไหมครับ
ไม่เอาแล้วครับ
รู้เลยเหรอ
ไม่รู้เลยรู้เลยอ่ะโอ้โหรู้เลยอ่ะ
ไม่
หลังจากทีมงานเก็บไก่ทอดหมายเลขสามไปแล้วขอเชิญผู้แข่งขันเปิดตาทายกันได้เลยครับ
คือเขาน่าจะเอามาทอดกับเฟรนช์ฟรายนะ กลิ่นเฟรนช์ฟรายมาถึง
คุยกับ
ทอดกับเฟรนช์ฟราย
คุยกับคนดูหรือคุยกับตัวเองเอา
คุยกับตัวเอง <laughs> คุยกับตัวเอง
เดี๋ยวนะเจ้านี้ไม่รู้เป็นอะไรก็ตามนะแต่ถูกโอโจ้เคลมนะว่าเขาน่าจะทอดรวมกับเฟรนช์ฟราย อย่างนี้ร้านเขาเสียหายนะ
เออเออ
ร้านเขาเสียหายนะ
ไม่แต่ว่าอันเนี้ยมันจะจืดเลยอ่ะ
ใช่เนื้อมันจะ
ถ้าถ้าเทียบ
จืด
แห้งกว่า
กับอันที่สองก็แห้ง
จืดแล้วมีกลิ่นมันฝรั่งหน่อยๆอ่ะ
จืด
อันนี้
อันแรกว่าแห้งนะ
อันนี้มันจืดกว่าอันแรก
อันแรกเออจริง
จืดกว่าทุกอัน
จืดกว่าทุกอัน
คือไม่มีรสชาติเลยเนี่ย
ไม่มีรสชาติเลยอันนี้
เออต้องมีคู่กับซอส
นี่คุณผู้ชม
เค็มหนักกว่าผมอีก
ไม่ว่าหมายเลขสามจะเป็นแบรนด์ไหนก็ตามประโยคเมื่อกี้ออกจากปากไปโดน
เชี่ย
ผมไม่เกี่ยวไปโดนบอกว่าไม่มี
เอาเรา
แสดงว่าร้านนี้ซอสอร่อยไง
รสชาติเลย อ๋อ
อ๋อเฮ้ยเขามีทางแก้เรา
เขามีเขามีทางไป
ซอสก็ไม่มีรสชาติ
เรา
เพราะนั้น
เราไม่ได้เลยเรายิ่งพูดเขาดูยิ่งดูแย่เขาพูดแล้วยังมีกบมีเออมีกลับมาได้
แล้ววันนี้เราไม่ได้มีห้าเจ้าเหมือนเขาแล้วเพราะว่าเอาแล้วเฟรนช์ฟรายมันมีห้าเจ้าที่เรียกได้ว่าเอามาแข่งกันได้แต่เนื่องจากไก่ทอดลักษณะเดียวกันเนี่ยที่เราเล็งเห็นว่าจะเป็นที่รู้จักคนรู้จัก มันมีสี่เจ้าเพราะฉะนั้นนี่คือเจ้าสุดท้ายขอเชิญไก่ทอดหมายเลขสี่ปิดตาเลยครับ อ้าปากเลยครับ
เออใช่อ่ะ เฮ้ย
โอ้ เฮ้ยเลย
โอเคค่ะ
อีกคำไหม
ไม่เอาค่ะ
อีกคำครับ
อีกคำครับโอ้โจ้ขออีกคำนะครับ
รู้แล้ว
ฮะ
พีทนี่เรียกได้ว่าทุกคำที่กินเข้าไปกัดปุ๊บยังไม่ทันเคี้ยวและกลืนพีทตอบว่ารู้แล้วอีกคำไหมครับ
พอแล้วครับผม
เปิดตาได้ ทุกคนส่งผลคะแนนเดี๋ยวทีมงานจะเข้ามาเก็บคะแนนนะครับ ส่งได้เลยครับทีมงานเชิญครับ และเหมือนเดิมเป็นที่แน่นอนว่าเกมมันคือปิดตาหาสุดยอดไก่ทอด
ครับ
เพราะฉะนั้นก่อนจะเฉลยว่าใครคือเซียนไก่
เซียนไก่ทอด
เราจะมีป้ายหมายเลขทั้งหมด หนึ่งถึงสี่ ชอบไก่ทอดหมายเลขไหนที่สุดตั้งแต่กินมาเมื่อกี้
อ่า
พร้อมนะตอนนี้ทุกคนถือป้ายเลขที่ตัวเองชอบแล้วตอนนี้กล้องหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกกล้องหกพร้อมโดรนพร้อมนะครับเครนพร้อม ทุกคนจับภาพไว้เฮลิคอปเตอร์พร้อม
ถ่ายที่ไหนครับเนี่ยราชมังเหรอ
ยกไปเลยครับ
ว้า เฮ้ย
อ่า ขอเดินดูก่อนนะครับอย่าเพิ่งนะขอเดินดูก่อนนะครับ
เดี๋ยวเอาเฮ้ยเหมือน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 นักชิมเว้ย กูมาเหมือนนักชิมเว้ย
คุณผู้ชม คะแนนแบบนี้เรียกว่าเอกฉันท์เพราะว่าผลการแข่งขันคือสามต่อหนึ่ง มีผู้แข่งขันสามท่านเลือกหมายเลขเดียวกัน มีผู้แข่งขันเพียงหนึ่งเดียวคือเซียนไก่ร้อยแบรนด์ของเราที่เลือกหมายเลขหนึ่ง
เออทำไมอ่ะ
ทำไมถึงเลือกหมายเลขหนึ่งครับเพชร
เพชรว่าแต่ละชิ้นมันไม่เหมือนกันป่ะเพราะว่าเมื่อกี้เหมือนพี่ปิงพูดว่าเบอร์หนึ่งมันแห้งใช่ป่ะ
เออ
ความแห้งของแต่ละคนไม่เหมือนกันครับ
ของเพชรมันฉ่ำมากเลยไก่เบอร์หนึ่ง
ไก่ทุกชิ้นเหมือนกัน
เออรู้สึกว่าเบอร์หนึ่งกัดไปแล้วมันแบบยังมีความฉ่ำแล้วก็รสไม่จัดเกินไปหนังมันกรอบแบบไม่อมน้ำมัน
คือเราชอบเบอร์หนึ่ง
ใช่
เพราะว่ากัดไปแล้วจุยซี่
อืม
หนังไม่กรอบเกินไป
หนังกรอบกำลังดี
อ๋อหนังหนังกรอบกำลังดีไม่อมน้ำมัน
เออ
แล้วรสชาติก็คือไม่เค็มไป
เออเราเรารู้สึกว่ารสชาติมันไม่ได้มันอาจจะจืดที่สุดในทุกอันแต่เรารู้สึกว่าเออแบบเนี้ยมันกินได้เรื่อย
อ่าเดี๋ยวที่เพชรยังไม่รู้นะคุณผู้ชมเพชรยังไม่รู้นะเบอร์หนึ่งที่เพชรเลือกเนี่ยจริงๆมันคือยี่ห้ออะไร ส่วนเบอร์ไหนที่เพชรบอกว่าไม่มีรสชาตินะ
ๆสาม
เบอร์สามนะเดี๋ยวเราจะมาดูว่าเบอร์สามคืออะไรเบอร์หนึ่งอะไรคือนี้เดี๋ยวต้องบอกคุณผู้ชมนะผมก็ไม่รู้อ่ะเบอร์สองทำไมเลือกเบอร์สอง
คือรสชาติมันโดดจากอันอันที่หนึ่ง
ก็คืออย่างที่เมื่อกี้บอกทุกคนว่าเบอร์สองเค็มกว่า
ใช่มันจะมีรสชาติที่โดดกว่าแล้วมันก็ฉ่ำ
เข้มข้นกว่า
ใช่
แต่ไม่รู้ว่าฉ่ำในเนื้อน้ำในไก่หรือว่าน้ำมันที่เขาทอด
เครื่องเทศมันเครื่องเทศมันเข้าเครื่องกว่า
แต่มันฉ่ำๆคือมันจะมีความฉ่ำกว่า
อ่ะ โอโจ้บอกว่าเลือกเบอร์สองเพราะเครื่องเทศมันถึงกว่า
ถึงกว่าแล้วความกรอบมันกำลังพอดีครับผมว่า
ความกรอบกำลังพอดี
ฉ่ำพอดีพอดี
ฉ่ำพอดีพอดีอ้าวพีทครับทำไมเลือกเบอร์สอง
สำหรับเมนูที่สองนะครับที่เหตุผลที่เลือกว่าเป็นเมนูที่ชอบที่สุดเพราะว่าไก่ของเขาเนี่ยมีความฉ่ำในเนื้อส่วนรสชาติที่หมักมาเนี่ยลงตัวอร่อยกลมกล่อมกัดไปก็ยังกรอบอยู่แล้วก็
อืม
กลิ่นของการทอดของเขาก็เป็นเอกลักษณ์ของเขา ก็กินแล้วชอบอันนี้ครับ
นี่แหละค่อยวิจารณ์สมกับการแต่งตัว <laughs> ก่อนที่เราจะมาเฉลยกันว่าหมายเลขสองที่ชนะนั้นคือไก่ทอดยี่ห้ออะไรเรามาดูกันก่อนดีกว่าว่าใครคือเซียนไก่ทอด เราขอประกาศนะ จากการแต่งกายก่อนละกันพีทเจ้าของเพจกินกับพีท กรรมการเชฟกระทะเหล็กกรรมการเชลชวนชิม
โอ้ปูมาซะขนาดนี้
กรรมการมาสเตอร์เชฟ
ป้าไปแล้ว
ทายถูกทั้งหมด หนึ่งข้อ
จริงเหรอ
จริงครับ
ฮะ
จริงครับนี่คือนี่คือเดี๋ยวเราจะ
เยอะตลอดนะ
ใช่เหรอวะ
คุณผู้ชมกดย้อนกลับไปดู reaction ของพีทในทุกคำ
โอ้โห
รู้แล้ว รู้แล้วรู้เลยเหรอรู้เลยเหรอคำเดียวรู้เลยเหรอ
รู้ละรู้ละ
พีท
ฮะ
พีทนี่เรียกได้ว่าทุกคำที่กินเข้าไปกัดปุ๊บยังไม่ทันเคี้ยวและกลืนพีทตอบว่ารู้แล้วคำเดียวเท่านั้น เป็นหนึ่งคะแนนครับ ลำดับต่อไป
เอาเว้ย
ก่อนเราจะข้ามไปฝั่งไร้สาระตลกโปกฮาเรามากันที่ ผู้หญิงที่เรียกได้ว่ากินไก่ทอดมาเยอะสุดในเมืองไทย
ปูมาอย่างนี้อีกละ
เออ
เพชรไปโดนนะกับเจ้าของฉายาไก่ทอดร้อยแบรนด์ไปดูรีวิวได้ในเพจไปโดนมีทั้งวิดีโอคลิปมี TikTok มีอินสตาแกรมมีไก่ทอดทุกยี่ห้อจริงๆ
คือกินมาทุกยี่ห้อในประเทศนี้แล้วถูกต้องไหม
ใช่ทุกยี่ห้อในประเทศ
ทุกแบรนด์ทุก chain ทุกร้าน
ทุกแบรนด์ทุก chain เพชรกินมาหมดแล้วเพราะฉะนั้นสี่เจ้าในเพชรเคยกินแล้วแน่นอนถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
เพชรได้ไปทั้งหมดหนึ่งคะแนน
อะไรวะเนี่ย นี่นี่นี่ไม่ใช่ ไม่ใช่ว่าเขาหนึ่งหนึ่งแล้วมึงกับกูลำพองนะมึงกับกูอาจจะหลบ
อย่าเพิ่งดีใจไปเราเริ่มจากคนที่เคยทำรายการอาหารก่อนเลยดีกว่า
ฮะ อ้าวเธอโอ้เจ้า
ครัวคุณโอเนี่ยโอเป็นคนทำอาหาร
ใช่
เพราะนั้นสองคนนี้เทียบกันโอมีความรู้เรื่องอาหารเยอะกว่าพี่ปิ๊ง
โอ้เยอะกว่าครับ
อ่า
เยอะกว่าเยอะเลยใช่ไหมเพราะนั้นก็สมแล้วครับ
เยอะกว่า
โอได้ไปทั้งหมดหนึ่งคะแนน
ผมเท่าพวกคุณผมเท่าพวกคุณ
ของรางวัลมาเลยของรางวัลมาเลยครับของรางวัลมาและ ผู้ชนะในวันนี้ก็คือ
เฮ้ย
ผู้ชนะในวันนี้ก็คือ
เฮ้ย เฮ้ย จริงเหรอพี่
ปิ๊งทายถูกทั้งหมด
เอาจริงป่ะจริงป่ะ
ถูกหมดเลย ถูกหมดเลยถูกหมดเลยถูกหมดเลย ดูเป็นคนที่แบบมันมั่วมากเลยอ่ะมันดูเป็นคนแบบมั่วที่สุดแล้วก็แบบพูดพูดพูดอะไรก็ไม่รู้แบบไม่มีสาระที่เหี้ยเลย
แม่หนูทำได้
ซึ่งอันเนี้ย เราบอกคุณผู้ชมว่า พอมันปิดตาแล้วอ่ะความรู้สึกมันคือแบบมันไม่เหมือนตอนลืมตาจริงๆเพราะว่าพอลืมตาเสร็จมันจะมีสิ่งที่เราคุ้นเคยในอดีตว่าเราเคยกินแล้วมันจะเป็นแบบนี้อ่าแต่พอเราปิดตาเราจะไม่รู้อะไรเลยสิ่งที่เกิดขึ้นคือพีทเลือกไก่ทอดที่ชอบที่สุดคือหมายเลขสอง
อ่า อ๋อ
เพราะพีทคิดว่าหมายเลขสองคือไก่ทอดยี่ห้อ Texas
ใช่เอ้ย
พีทเลือกหมายเลขสองไป เพชรชอบหมายเลขหนึ่งที่สุดเพราะเพชรคิดว่าหมายเลขหนึ่งคือไก่ทอด Mc Donald ส่วนโอส่วนโอโอที่โอเลือกหมายเลขสองที่โอคิดว่าอะไรที่สุดเพราะโอคิดว่ามันคือไก่ทอด
ก่อนงง
Bonchon
ฮะไม่ซ้ำกันเลยอ่ะ
และไก่ทอดหมายเลขสองที่ได้รับการโหวตว่าเป็นไก่ทอดที่ผู้แข่งขันชอบมากที่สุดนั่นก็คือ Mc Donald
ตาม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 อ๋อ
อันดับสองก็คือไก่ทอด Texas ที่น้องเพชรไปโดนเลือกให้อร่อยที่สุดนะเพราะฉะนั้น
อ๋อ
วันนี้ เราไม่แสดงความเสียใจไก่ทอดทั้งสองเจ้านะเพราะว่ามันก็เป็นสิ่งที่ทุกคนชอบและขายดีที่สุดอยู่แล้ว เพียงแค่ เพียงแค่สี่คนนี้เขาชอบแบบนี้เขาไม่ได้เป็นตัวแทนของคนทั้งประเทศเพราะนี่คือรสนิยมส่วนตัว
ใช่
แบรนด์ใดๆก็ไม่ไม่ต้องมาดราม่าเพราะว่าผมชอบทั้งสี่แบรนด์เลย
ขอโทษนะฮะ
ตอนนี้ก็ขอขอบคุณนะโอโจ้
ครับ
ปิ๊งเพชรพีทอ่ะก่อนจากกันไป ไหนๆก็มี benefit แบบชัดเจนแล้ว พีทฝากผลงานหน่อย
ฝากผลงานครับ ติดตามได้ที่แฟนเพจกินกับพีทนะครับ แล้วก็เดี๋ยวช่อง YouTube เดี๋ยวจะมีความสนุกอะไรให้ติดตามต่อก็รอกันได้นะครับ แล้ว
อ่า
เดี๋ยวเราขึ้นให้ขึ้นให้หมดทุก
ก็ กรรมการเชฟกระทะเหล็กกับเชฟชวนชิมลุยกับพี่แทนนะครับ ติดตามได้ครับ
อ่ะเพชรครับ
ก็ฝากไปโดนด้วยนะคะ ก็มี YouTube Facebook Instagram TikTok Twitter ค่ะ
มีทุกอย่าง
ใช่ค่ะ ฝาก
ไปโดนนี่ไปโดนอะไร
ไปโดนก็แล้วแต่
แล้วแต่เลยเหรอ
ก็ฝากด้วยนะคะ ฝากกด subscribe ใน YouTube ไปเยอะค่ะ
อ่านะไปตามช่องน้องเขาเราช่องเราอ่ะหกร้อย sub แล้วไปช่วยเขาอีกเขามีอยู่แสนหนึ่งเป็นแสนหกร้อยตามไปทุกคนอ่ะฝากผลงาน
ไม่ต้อง ก็ฝากเพจมาร์กไว้ด้วยนะครับ ใช่ไหม
ถูกต้องดีมากเลย
อ่าอันนี้ก็คือเป็นถุงเท้า
ถุงเท้าที่ขายที่ขายที่ร้านถุงเท้าเพจมาร์คขายในไลน์แมนด้วยโอ้ครับโอ้ฝากเลย
ครับผมก็ ฝากช่องใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้นด้วย ผมยังตั้งชื่อช่องแล้วกัน ไปติดตามผมได้นะครับผมที่ Facebook วี แมน โอโจ แล้วก็ฝาก iTAN TV ด้วยครับผม เพราะว่ารายการนี้ จะร้อยล้านแล้วอีกนิดเดียว
วิว
ด่า
นี่ ค่า production
ติดตาม
ฝากขอบคุณร้าน Artisan Factory ด้วย
สถานที่
ขอบคุณปิ๊งด้วยที่ขอสถานที่ให้แล้วขอบคุณ Artisan Factory นี่ก็เป็น อี พี ที่สองที่เรามาใช้สถานที่เขา
ใช่
ครับ
ซึ่งอันเนี้ย ก่อนก่อนที่เขาจะปิดร้านให้เราเนี่ยเราทุกคนก็ได้ลองชิมแล้วเราบอกเลยว่ากาแฟดีมากนะ
ดีมาก
มา Artisan Coffee กัน
ครับ
แล้วก็วันนี้อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ iTAN TV แล้วก็ติดตามแทนแทนไม่ว่าจะเป็นรูปแบบเกมโชว์ปิดตาหาสุดยอดหรือว่าไม่จะเป็นกินข้าวเล่าเรื่องช่อง
อืม
นะแล้วฝากช่องน้อยๆผมไปด้วยวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สนใจโฆษณาติดต่อ ศูนย์ แปด เก้า ห้า หก ห้า สี่ สอง สี่ สอง